อ้าวขบวน517ออกตามไปเลยนะครับ แต่ผมว่าดูแล้วน่าจะวิ่งทาง ล่องนะครับแน่นอนเพราะว่า417เพิ่งออกไปเมื่อกี้นะครับ เพื่อจะได้ไม่ต้องรอนานนะครับเพราะว่า ทางล่องนี่ไม่มีรถวิ่งมาแล้วนะครับ ถ้าวิ่งตามกันไปนี่คงจะเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่า417เพิ่งออกไปเมื่อกี้นะครับ <laughs> น่าจะเปลี่ยนไปวิ่งทางล่องแน่นอนครับผม นี่แหละครับข้อดีของทางคู่นะครับเพื่อจะได้ ไม่ต้องรอนานนะครับ วิ่งทางล่องจริงๆด้วยนะครับ สัญญาณไฟชี้ ลูกศรไปทางขวาแล้วนะครับ ตอนแรกผมคิดว่า จะวิ่งไปทางขึ้นนะครับ แต่ก็ต้องรอให้ 417 ออกบ้านหันไปก่อนนะครับก็ต้องรออีกพักใหญ่เลยนะครับ แต่ว่าเขาปล่อยให้วิ่งทาง ล่องไปเลยนะครับเพื่อจะได้ไม่ให้ขบวน517รอนานนะครับ ถ้าไม่มี532วิ่งมานี่ น่าจะเปลี่ยนทางวิ่งมาตั้งแต่หนองบัวลายแล้วนะครับ วิ่งทางล่องมาตั้งแต่หนองบัวลายแล้วแต่อันนี้พอดีมี532วิ่งมาเพิ่งผ่านไปเมื่อสักครู่นะครับ เลยวิ่งไม่ได้นะครับ นะเลี้ยวแล้วครับ แต่ถ้าวิ่งตามกันไปนี่ก็ไม่ทันนะครับ <laughs> วิ่งตามกันไปนี่ไอ ทางขึ้นเนี่ย ยังไง517ก็วิ่งตามไม่ทันนะครับ <laughs> แต่ก็ปล่อยไปไม่ได้นะครับ เลื้อยเป็นงูเลยนะครับ ขบวน517ไปแล้วครับ กำลังจะ ผ่านเครื่องกั้น ใต้สะพานเมืองพลนะครับใต้สะพานกลับรถนะครับ